กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่กับผมนะ เกมดราก้อนบอลเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะซึ่งเป็นแกนรัดนะแล้วก็เนี่ยก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านโอท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะช้าหน่อยขออภัยด้วยสำหรับดาบพิฆาตอสูรเพราะว่าคิวเยอะมากคนเติมเยอะมากจริงๆนะครับผมขออภัยด้วยนะก็แพ็คดาบพิฆาตอสูรก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะเติมอะไรบ้างก็รายเดือนกับ Battle Pass เนาะ ก็ใครอยากได้ตัวนั้นกียูก็เติมไปนะครับแล้วก็แพ็คเอลเทอร์เกเซอร์ยังอยู่นะฮะเติมแพ็คนี้เลยแล้วก็CM ก็ยังอยู่นะหลายๆเกมก็ยังอยู่หมดนะฮะต้องการเติมเกมเติมอะไรก็ทักไปที่เพจได้เลยครับ นะแล้วก็ แพ็คของ Out the Pain ก็ยังอยู่นะใครเล่นก็เก็บเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะ รอตู้ใหม่ๆเรื่อยๆนะฮะยังไงก็ นะ ตอนนี้ฮิตที่สุดเลยคือดาบพิฆาตอสูรเนี่ยช่องผมก็เป็นช่องนำเสนอตั้งแต่แรกแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก็น่าจะมีคน มาเล่นกันเยอะแล้วแหละนะฮะเริ่มไปไกลแล้วนะฮะ อย่าไปคิดเลยมากครับเล่นไปเรื่อยๆนะอย่างดราก้อนบอลอันนี้ก็ไม่ใช่ อันนั้นเนาะรู้ๆอยู่นะก็ เล่นเกตไปนะฮะ เป็นดราก้อนบอลเวอร์ชั่นใหม่ที่สุดแล้วนะตอนนี้มีอยู่3เซิร์ฟเลยแล้วก็ ภาพมันค่อนข้างจะเนียน smooth มากนะแบบมันชัดเนี่ยนะฮะ ลองดูแล้วกันผมเห็นแล้วผมก็เอ้ย ทำไมตัวละครมันชัดขนาดนี้แล้วก็แต่ศัตรูมันแปลกๆนะฮะ ไม่มีโค้ดไม่มีอะไรเลยนะฮะ เนี่ยดูดิ <laughs> ผมว่าเป็นแนวตั้งใหม่ที่แบบดีที่สุดแล้วตอนนี้ผมให้เลยแนวตั้งเนี่ยเวอร์ชันนี้ กับอีกเวอร์ชันนึงที่เป็นของ iOS มาก่อนนะฮะ นี่ฮะก็จำได้เลยไหมตั้งแต่วัยเด็กเนาะ ตกใจการ์ตูนแม่งใครจะออกมาว่าอะไรเงี้ยศัตรูจะเก่งแค่ไหนนี่ สมัยก่อนนั่งวาดรองเท้าโคตรเท่เลย เดี๋ยวขออนุญาตตั้งชื่อตัวเองก่อนนะฮะ เพื่อได้มีโอกาสได้เปิดระบบยาวๆ เกมดาบพิฆาตอสูรผมเล่นยาวเลยนะแล้วก็ พวกเปิดระบบเกมป้ายยาต่างๆเดี๋ยวจะทยอยมาเรื่อยๆเดือนนี้คือมันมากๆหลายเกมเลยนะฮะจะมีเกมแนวตั้งดีๆเยอะเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะผมเห็นอยู่ แล้วก็โอ้เยอะเลยครับผม เดี๋ยวพาทยอยเล่นอันไหนมันก็เล่นแม่ง3 วัน 3 คืนเลยครับผม มาถึงตอนแรกก็แจก เผ่าของโกคูเลยเนาะประมาณนี้ แล้วแต่จะเรียกเนาะ โงกุลก็ได้งอคงก็ได้แล้วแต่นะ นี่ก็เปิดอีกนะผม นี่ภาพอุ้ยได้ตัวม่วงแค่นั้นเองเหรอ ของฟรีได้แค่นี้ครับผม ไม่มีอะไรแจกด้วยนะฮะ น่าจะเป็นบูมาร่างสาวเนาะ เนี่ยเห็นไหม ไอ้เหี้ยศัตรูผมนึกว่าเป็นการ์ตูนฝรั่งชิบหายดูโกคูแม่งมีให้ทำอะไรเพียบเลย เนี่ยมันเนียนมากครับแล้วภาพมันโอ้โหชัด เหมือน 3D เลยอะดูดิ นี่แม่งโคตรน่าเล่นนะบอกตรง หลังขึ้นเตา นี่เรียบร้อย ฉากมันไม่เหมือนดราก้อนบอลแซดเลยอะบอกตรงมี แล้วมีบัฟเผาเลยนะนู้นเนี่ยบ้านผู้เฒ่าเต่าอยู่แค่อยู่ข้างบนสุดเนี่ย ดูดีมีสกุลเฮ้ย กูเพิ่งอัดคลิปเซิร์ฟหมุนเฉย อ้าว อะไรวะ เพิ่งเข้าเซิร์ฟก็เขียวอยู่นะ ก็ไม่เป็นไรแล้วกันทุกคนเข้ามาเล่นแล้วกันนะ ผมเข้ามาปุ๊บเซิร์ฟแม่งหมุนเลย อย่างวะ อะไรครับเนี่ย เปลี่ยนเซิร์ฟได้ไหม เนี่ยเอาเซิร์ฟล่าสุดดีกว่า เอ้า เป็นไรอะ ครับขออภัยด้วยทุกคน พอเราอัดสดๆเนี่ย ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกำลังเล่นอยู่ดีๆเซิร์ฟมันก็ปิด หมุนติ้วๆเลยนะ งงเลย <laughs> โหกำลังตื่นเต้นกับกราฟิกเลย หรือว่าผมไม่ได้ไป เป็นเพราะผมไม่ได้อันนี้หรือเปล่า ผมเล่นเกมหรือเปล่า ได้แล้วครับได้แล้วเข้าออกใหม่เนี่ย BlueStacks เป็นอย่างนี้แหละมันไม่ใช่มือถือเนาะ เอาฟรีคิกใหม่ เนี่ยศัตรูไม่ใช่พวกผมก็งงไอ้ศัตรูไอ้เหี้ยมัน แนวซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตามจริงมันต้องเป็นพวกไอ้พวกเขียวๆพวกอะไรเงี้ยเนาะ ศัตรูมันแปลกๆผมเลยงงฮะ partner เขาสอนแล้วเนาะอัพ partner ครับผม อัปเกรดไปเนี่ยบูมาร่างสวย อันนี้ก็ใส่อาวุธไปนะสำหรับ partner แทนที่จะใส่ให้สอนให้กับงกุล ไปที่ compose นะฮะซึ่งเอาอันนี้มากิน นี่เหมือนเกม idle ทั่วๆไปกินตัวซ้ำนะฮะ ก็ทำขอบขึ้นมาเปี้ยงขึ้นมานะฮะเป็น1ดาวนะฮะ ไปต่อนะฮะ 1-2 อยู่เลย ดูดิ นี่เราเจอกับมนุษย์ก่อน ไอตัวปืนน่ะไม่ว่าอะไรหรอก แต่ว่า <laughs> ไอตัวเขียวเนี่ยก็นึกว่าเจอกับพวก ซอมบี้นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe สับน้องๆทุกท่านด้วยที่กดแล้วก็ขอบคุณมากนะที่อยู่ด้วยกันมาตลอดเวลาเนาะ ตอนนี้ก็ 20,000 Subscribe แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะทุกคนนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันทุกวันเนาะ บางคนขี้เกียจหาเกมก็เปิดช่องผมก็เสิร์ฟไว้ให้ทุกวันเลยครับ ถ้ามีของดีๆนะผมเนาะ เกมกากบ้างดีบ้างก็ปนๆกันไปเนาะทุกคนไม่ว่ากัน เพราะผมต้องทำ YouTube เป็นอาชีพเนาะ ไม่มีอะไรลงก็ลงไปก่อนแหละ มีเกมดีๆอยู่แล้วนะครับมาเรื่อยๆไม่ต้องห่วงหรอกนะฮะ อ่ะนี่โอเคเลย อ่ะต่อไปก็มีอีกหนึ่งตัวโกฮังเนี่ยมาช่วยนะผม นี่น่ารักไหม เหี้ยเกมแม่งทำโคตรดีอะเบลชัด เอามีคูณ4ด้วยเอายังครับต้อง VP 3คูณ2ต้อง 1-5 ครับผม มันภาพมันสวยอะแต่ว่าดูตัวเรามันน่ารักอะ แล้วก็ไปแจกเลยด้วยนะ ดูท่ามันก็มีแค่เนี้ย ถ้าไม่ตายก็ขึ้นเต่าไอ้นี่ก็ เฮ้ย มีคอมโบคู่ด้วย นี่เปี้ยงใส่เข้าไปเนี่ย โอ้เริ่มสู้ไม่ได้แล้วต่อยอย่างแรง อ่ะดูเกมจะสอนใส่อาวุธอีกไหม อ้าวไม่สอนเลยเลยเหรอ เวียนแล้ว เราต้องรับเบจิต้ามาก่อน นี่เดี๋ยวรับของฟรีก่อนนะทุกคน เดี๋ยวอนาคตแม่งเดี๋ยวแม่งแจก VP เพียบเลยก็ดูนะ partner แล้วก็ล่อเบจิต้าเลยนะครับผมให้มันเป็นแบบสาย damage เนาะ สายเต็มสูบเลยปรึ้งเนี่ย แล้วก็ อ้าว ดาบกูหายไปไหนเนี่ย <laughs> ถอดจากบูมาได้ไหม มาสอนใส่อันนี้ทำไมวะเราใส่เบจิต้าใส่อันนี้ดีกว่า ไปได้ลูก ตีบวกได้ไหม โอ้โหตีบวกได้ครับแต่ต้องใช้อาวุธ อันนี้อ่ะ อ๋อตัวละคร เฮ้ยตัวละครมันหน่อมแนมมากเลยดูดิ อุ้ยตัวมีเยอะอยู่นะ เฮ้ยร่างนี้จำได้เลย <laughs> ก็เป็น ไม่ได้เวอร์ครับผมเป็นการ์ตูน ไม่ได้เวอร์ว่ะ เฮ้ยอันนี้ก็น่าโอ้โหเท่จัดเลยตัวนี้ใครวะเนี่ย ดูการ์ตูนไม่ถึงด้วยนะไอตัวนี้โบลี่เหรอ อันนี้ก็มี ตัวทองมีแค่นี้เหรอ โอเคก็ คงไม่ได้เพราะไม่มี VIP ให้เปิด คงต้องเล่นตามยถากรรมเนี่ย อันนี้ก็แพ็กจำกัดเวลาหรือเปล่าหลายๆอย่างก็อันไหนมันติ๊กถูกก็รับๆไปเนาะทุกคน มาดูเบจิต้าดีกว่า นี่แหละดีแล้วไม่แจก VIP เราจะได้ ใช้ตัวละครที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะอย่างสมบูรณ์ อย่างได้คุ้มค่าที่สุดเนี่ย เอาเฮ้ย ไปยังไง มันไม่ไปแล้วอ่ะ เฮ้ย ทำไมไม่ไปวะต้องเลเวล7คืออะไรวะ เฮ้ย ก็เข้าต่อสู้ไง อ๋อหรือว่ามันให้ทำ quest ตามนี้วะ ต้องเลเวล20เหรอ อ้าวแล้วผมไปทำตัวไหนไม่รู้มั่วไปหมดแล้ว ไม่ใช่นี่มันก็จิ้มให้ดูอยู่นี่เข้าตรงนี้นี่ แล้วทำไมมันไม่สู้วะ อ๋อมันสู้อยู่หรือเปล่า เออมันสู้อยู่นะผมไม่ผมจะเอาเบจิต้าเข้าไงงงเลย ก็ภาพสวยดีนะครับผมเอาเรื่องเลยแหละ เอา อะไรวะ รอดูก่อนเป็นเพราะอะไร อ๋อเราสู้ไม่ได้ เราจะเปลี่ยนตัวยังไงวะ อ๋อนี่ไง line up โถเอ้ยมองไม่เห็นอีกแล้ว ตอนนี้ เบจิต้ามาแล้วครับผมตะกี้มองไม่เห็นโทษทีทุกคน เนี่ยหมัดเดียวล่วง เดี๋ยวรอไป <laughs> ถ้าไม่ตายก่อน ไปเยี่ยงโอ้โห เป้าเดียวว่ะ เดี๋ยวเลเวล20ได้จีจี้นะฮะแล้วก็จะมี buff เผาด้วยนะทุกคน ยังมีอะไรไม่เยอะ ก็ มาเล่นได้เลยครับยาวๆเพราะว่ามันโอ้โห ผมเล่นให้ดูทั้งวันทั้งคืนไม่ได้เพราะว่า ฉากมันเยอะมากก็ทุกคนเอาไปเล่นเอาเองเนาะงานดีภาพสวยใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ ไปลองเล่นดูนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม